น้องหนึ่งชายผู้ที่เคยหลงผิดเกเรไม่สนใจครอบครัวแต่วันนี้เขากลับใจกลายเป็นลูกและพี่ที่แสนดีของครอบครัววันนี้เขาต้องการหมดหนี้ที่กู้มาเพื่อเป็นค่าเทอมให้กับน้องบทเพลงนี้จะช่วยให้เขาสมหวังหรือไม่
บ่น่าเชื่อนอว่าเฮาสิมาพ้อกันคนตั้งว่าจักรานพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอระนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เดนอพาเฮามาพอมพอ หูสึกคือกันอยู่นอคือหักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพัก ให้หักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ บ่น่าเสือนอว่าอายสิพอฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ก็มีแต่เจ้าคันละเด้ออายว่า โอดข่าวกะตายขาเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแง่นกันเด้อล่ะให้สมบุกเพที่เฮาร่วมสร้างมาเด้อว่าโอระนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหากเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เดนอพาเฮามาพอมพอ หูสึกคือกันอยู่นอคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพังให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ
เชิญคุณไฮเลยครับ
อ๋อเหรอคะ หนึ่งคะ
ฟังน้องมันหน่อยสิ
หนึ่งชื่นชมนะ จากที่เด็กเกเรแล้วก็พลิกตัวเองมา เป็นที่ยอมรับของครอบครัวในสังคมของครอบครัวเราก็เราก็มีความสุขแล้วเนาะ
ครับ
เราไม่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่น เคยติดยาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไงก็ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ดีลูกดีดีดีละเราเกเรอย่างอื่น แต่เราไม่ไปยุ่งกับไอ้เรื่องยาเนี่ยดีที่สุดเนาะแต่เสียดายเวลาที่เราไม่ได้เรียนเนาะถ้าเราได้เรียนเราคงมีหน้าที่การงานทำที่ดีกว่านี้
ครับ ครับใช่
มีรายได้ดีกว่านี้ แต่ว่าการเรียนไม่ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะลูกนะ
ตอนนี้เรียนกศนอยู่ด้วยครับ
อ่าเยี่ยม
เยี่ยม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 เรียนไปเลยลูกถ้ามีปัญญาส่งตัวเองเรียนได้เรียนไปเลย
ครับ ครับ
ป้าฮายยังเรียนอยู่เลย ตอนนี้ป้าฮายยังเรียนอยู่เลยนะ
ครับ
จบแล้วนะจบโทแล้วด้วย แต่ยังไม่รับเขายังไม่ให้รับ <laughs> ดีใจดีใจแทนครอบครัวด้วยก็ขอชื่นชมกับคนที่สำนึกดีอย่างเรา จากที่เราผ่านประสบการณ์คนที่ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาเนี่ยจะเป็นคนดีมากและประสบการณ์แบบนี้เราจะมาสอนลูกสอนหลานเราได้อย่างดีเลยนะขอให้เป็นคนดีในสังคมอย่างนี้ตลอดไป
ครับ
เรื่องการร้องเพลง อืม ถือว่าเต็มใจมาร้องแล้วขอให้โชคดีครับ อืม
แต่ต้องยอมรับจริงนะร้องเพลงแล้วดูเท่ขึ้นมาเลยนะ
รอเลยใช่ไหม
หล่อเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสิ่งหนึ่งเลยอ่ะพี่เอมองงี้นะว่า ยินดีด้วยจริงๆที่หนูกลับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทันแล้วก็ได้เร็วได้คิดเร็ว เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะสายกับการที่เราจะทำดีต่อไป ชีวิตที่เหลืออยู่นะหนึ่งอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท เพราะเราประมาทใช้ชีวิตที่สำเริงสำราญไปพอแล้วนะลูกนะและสิ่งที่หนูทำอยู่ตอนนี้ที่บอกว่าห่วงน้องห่วงเถอะเพราะว่าจริงๆน้องก็เป็นผู้หญิงด้วยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับทำไปเลย เนี่ยที่พี่เอบอกว่าที่หนูเท่เนี่ยคือสิ่งหนึ่งเลยอะ ถึงเราพูดตรงๆนะลูกว่าหนูยังร้องเพลงเพี้ยนอยู่ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราชื่นชมเนี่ย เขามาจับไมค์เพื่อที่ต่อสู้ให้ครอบครัว
อืม
แล้วก็อยากให้ตัวเองเนี่ยหมดหนี้เพราะหนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากความจำเป็นที่ต้องไปส่งเสียให้น้องเรียนตรงนี้เราเห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนถ้าต่างกันนะลูกในวัยเดียวกันกับหนูเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเดียวกันเนี่ยตอนนี้ เขายังติดยา ติดเที่ยวอยู่ พอไม่มีเงินเล่นยาปั๊บ ออกลักข้าวของเพราะฉะนั้นได้เงินมาก็ได้โดยอาชีพที่ไม่สุจริต เพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยมีความรู้สึกว่าชื่นชมและดีใจด้วยนะที่หนึ่งกลับได้ทัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะลูกทุกวันทำอะไรก็แล้วแต่คิดให้เยอะคิดให้มาก แล้วก็เหมือนอย่างที่หนูทำเนี่ย
ครับ
วันวันก่อนๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อเราแต่วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราทำจริงและเราเป็นคนดีของสังคมได้จริงๆ พวกเราพร้อมที่จะให้โอกาสนะครับเอาล่ะส่วนในเรื่องของการร้องเพลง ก็วันนี้เพลงไม่ค่อยเสถียรธรรมสถานสักเท่าไหร่ มันยังมีส่ายไปและส่ายมา แต่ว่ามันแก้ไขกันได้ แล้วมันขึ้นกับความอาจจะไม่มั่นใจด้วย ในวันนี้กับบทเพลง
เพราะเป็นลูกทุ่งนะ
เออ อย่าท้อนะลูก ถ้าเกิดว่าเรารักอะไรทำ
ครับ
ไอ้สิ่งที่ถูกต้องทำไปเลย
ครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
เชิญป้าสุครับ
หนึ่งขอบคุณนะวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตให้หลายๆคนได้เรียนรู้ได้รู้ว่าโอเคการที่เราผิดพลาดแล้วสุดท้ายไม่มีใครรักเราจริงเท่ากับครอบครัวพ่อแม่ของเรา
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วหนึ่งก็โชคดีนะเขาทำบุญมาดีนะที่เขากลับลำได้เร็วนะ
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่เดินทางผิดไกลและนาน ไม่เสียเวลามากมาย ถึงวันนี้เห็นไหม จะยากดีมีจนเห็นรอยยิ้มของแม่ดิแม่ก็มีความสุขมากนะ
ครับ ใช่
เห็นใน วี ที อาร์ โอ้ยกินขนมปังฟันก็ไม่เคยมีน่ารักมากแล้วลูกชายหนุนตักแล้วป้อนขนมปังลูกงั้นเนาะ เนี่ยไหมหนึ่งก็ได้บุญลูก มันทำให้แม่มีความสุข
ครับ
มันเป็นกุศลมากเลย
ดีอ่ะ
นะลูกก็มุ่งมั่นนะครับแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษด้วยนะ
ครับ
ยอมเป็นหนี้เออเป็นหนี้วะส่งให้น้องเรียนเลยเพราะรู้ว่าตัวเองพอผิดพลาดมันลำบากใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองก็เป็นคนที่แบบมีมีสมองไงลูก ไม่ใช่แบบพลาดแล้วพลาดเลยแล้วก็อึนไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไม่รู้จักจะจะแก้ไขและศึกษาและเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผิดพลาดหนึ่งเป็นคนเป็นตัวอย่างที่ดีนะลูกอยากให้ให้หนึ่งภูมิใจตัวเองนะคะ โมทนาสาธุด้วยส่วนเรื่องการร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้พอร้องเพลงปุ๊บเขาดูหล่อดูเท่ขึ้นมาเลย เพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขามีความสุขในขณะที่หนึ่งร้องเพลงอ่ะเสียงมันจะออกมาเพี้ยนหรือยังไงไม่รู้แต่หนึ่งมีความสุขมากที่สัมผัสได้คือ ดูก็มีความสุขจริงๆ
ฝึกเยอะๆอืม
ก็ทำมันไปครับฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆใครจะว่าอะไรเราเราร้องเพราะไม่เพราะแต่เรามีความสุขของเราเราก็ทำไป
ครับ
แค่นั้นเองลูกง่ายๆวันนี้หนูก็ทำเต็มที่แล้วแพ้ชนะไม่ต้องไปซีเรียสนะลูกนะไม่ต้องซีเรียสแต่
ไม่ไม่ซีเรียสครับ
เออน่ารักมาก
ที่เท่ที่สุดคือหนูมาตรงนี้มาสู้เพื่อครอบครัวครับโชคดีครับ
นะ นะ
ครับ
จบหน้าที่ของน้องหนึ่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแชมป์หนึ่งสมัยของเราน้องชมพู่จากสุรินทร์เขาจะร้องเพลงอะไรในไมค์หมดหนี้ครับ
แฟนของใครโทรมา ฝากน้ำตาไว้ที่แก้มของฉัน เขาโทรมาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้า ของ